โอเคก็สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับมาเข้าสู่ช่อง TJK ที วี Channel เช่นเคย เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ อยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมใหม่มานะครับ บอกเลยว่าสุดโคตรสวยนะครับเท่จริงๆนะครับ แต่ว่าผมก็ได้เล่นไปสามครั้งแล้วนะครับก็ เริ่ม เริ่มต้นนะครับยี่สิบเก้าเพชรแล้วก็ สี่สิบสี่เพชรเอ้ยสี่สิบเก้าเพชรแล้วก็เก้าสิบเก้าเพชรนะครับแต่ผมทำไปแล้วนะครับโอเค ก็ ก่อนก่อนอื่นที่เราจะมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับก็จะมาบอกเทคนิคแบบอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้สอน การสอนเติมเกมแบบคุ้มๆไปแล้วนะครับสิบบาทได้สามร้อยเพชรนะครับทุกคนก็จะงงใช่ไหมว่าผมเอาเพชรมาจากไหน สองพัน เพชรนะครับ ก็ ใครที่อยากรู้นะครับก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะ วางลิงก์ให้ อ่าด้านล่างเลยนะครับ ว่าผม อันนี้ผมไปเติมมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็ไม่อยากโม้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบจริงๆนะครับก็ได้มา สองพัน เพชรนะครับก็คุ้มจริงๆนะครับใครที่อยากได้เพชรเยอะๆแล้วก็ เสี่ยงตังค์ไม่เยอะนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้กันไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปหน้านะครับว่าวิธีการเติมเกมเป็นยังไงนะถ้าว่าใครอยากรู้นะครับใครที่อยากรู้อยากเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไปสุ่ม ชุดกันดีกว่านะครับผมอยากได้ชุดชุด ใหม่นี่ครับไอ้สีแดงนี่นะครับ อีกแค่สี่ครั้งผมก็จะได้แล้วนะครับเรามาดูกันว่าผมจะหมดไปกี่เพชรนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับไป ไม่ต้องแสดงอีก ติ๊กติ๊กติ๊ก โอ้โหไม่คุ้มเลยครับทุกคนไอ้ปอด โอเคไม่เป็นไรครับ สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ไม่ต้องซีเรียสไป กระเป๋า สามเก้าเก้า กล่องศพโอ้ เก้าเก้าก็เราก็จะได้ชุดมาเลยนะครับนี่ ก็แบบง่ายๆเลยใครที่มีตังค์เออใครที่ แต่ว่าอยากได้ไม่อยากเสียเพชรเยอะไอ้ไม่อยากเสียตังค์เยอะแต่ว่าอยากได้เพชรเยอะก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาบอกคลิปหน้าเออคลิปนี้ก็จะยังไม่บอกนะครับ โอเค ผมหมดไป พันห้าเออน่าจะใช่นะทุกคนผมมี สองพันเอ็ด ใช่ไหม ตอนนี้เหลืออยู่หกร้อยเพชรนะครับ ก็หมดไปเกือบ พันเจ็ดร้อย นะครับทั้งหมดนะครับ รวมๆกันทั้งหมดนะครับเรามาดูกันว่าชุดของเราจะเป็นยังไง นี่นะครับโอ้ยโคตรเท่นะครับ โอเคเปิดกันดู ไปครับนี่ชมทันที เย็ดแค่ โอ้เย็ด โอ้ยโคตรสุดๆไปเลยครับทุกคน นี่
Chegou a hora, solta o som.
ทรงผมโคตรเอาเรื่องนะครับ เรามาดูทีละขั้นตอน ดูครับ ทรงผมโอ สุดๆไปนะครับนี่ผมบอกเลย หน้ากากก็เท่ เอาเรื่องนะครับ ก็อย่างอื่นที่เราได้มามีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกัน ยี่ผมรู้สึกว่าผมจะได้กระเป๋ามาด้วยนะ นี่นะครับ ก็กระเป๋านี้เลย ก็ได้มาถือว่าคุ้มค่านะครับ ได้มาหลายอย่างแล้วก็ ไอ้บอทนี่นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะ อืม ก็ประมาณนี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Yeah, she's got some.